สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับผม บรรยากาศการอยู่นะครับผม การอยู่การเป็นของทีมงานเสียงอิสานเนาะพี่น้อง มื้อนี้แสนสิลำบากครับผม ฝนตกเบิดคืนครับ สองมื้อ แล้วกะสิพาไปเบิ่งว่าทีมงานสิพากันอยู่จั่งใดนะครับผม กับบรรยากาศจั่งซี้เนาะ ที่ฝนตกฝนหยังซี้เนาะ สิพากันอยู่จั่งใดพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะครับ แฉะมาก แฉะ แฉะ แฉะอีหลี บรรยากาศหลังเวทีนะครับ สิอยู่ยากจักหน่อย หลังส่ำนั่น เบิ่งข้างในเวทีครับ ข้างในจะเปียก เปียกหมดเลยนะครับ เปียกอีหลี ว่าเฮ็ดหยังว่า ว่าเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนั่น
ได้หมวก โอ้ หมวก
ว่า
หมวกโจ้บ่นี่ หมวกโจ้
อันว่า ว่าสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับกล้องเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว
การว่าตูเตี้ยไปอีกไง ไปอีกไงเลย เอ้ย มันเกิน มันยิ้มข้างหลัง
เอ้ย นี่นะครับ มื้อนี้ฝนตกก็พากันขึ้นมาอยู่เทิงๆ เอาโปรสัตว์นั่งเทิงๆ อันนี้จะเป็นเต็นท์หมอลำนะครับ หมอลำพากันนั่งนี่ครับ นี่เวที เพราะมันแฉะอีหลี นี่พี่น้อง แฉะมากนะครับ แล้วพามาเบิ่งใต้เวที แล้วก็ใต้เวที
เปิดห้องไว้ก่อน เออ เปิดห้องเนาะ กีดากีดยืนยืนสั้นถามกูเนี่ย
บรรยากาศหน้าเวทีนะครับ เนี่ย แฉะแฮงครับตอนนี้ แฉะมากๆ เลยนะครับ เปียกเบิดครับมื้อนี้ มื้อนี้เล่นสู้ฝนครับ จั่งใดก็เล่นคือเก่า เนี่ยไฟก็กำลังติดตั้งไฟครับ สิพามาเบิ่งล็อกใต้เวทีนะครับ เนี่ย มันสินั่งได้จั่งใดพี่น้อง สิ เบิ่ง ตายแล้ว ดูนะครับ เป็นเบิดเลยใต้เวที ทางพุ้น พี่วิก็พากันวิดน้ำครับ พี่วินะครับ นี่แหละพี่น้อง ชีวิตหมอลำครับ แม่นสิแฉะสิหยังจั่งซี้ก็ต้องหาวิธีเล่นให้ได้ครับ ต้องสู้ทุกสถานการณ์ครับ เกิดเป็นหมอลำ เบิ่งพี่น้อง มันสินั่งได้จั่งใดครับ ค่ะ แฉะมาก ตอนนี้แดดออกนะครับ แต่ว่าครึ้มฝนก็ยังมีอยู่คือเก่า มื้อนี้แสดงอยู่จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้อง มาให้กำลังใจกันหลายๆ เด้อครับ